สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่กรมชลประทานนะครับอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับ
ใช่แล้วค่ะค่ะวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็ได้มีการมาอ่าเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการทำเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในอ่าช่วงนี้นะคะก็เราก็มีเกี่ยวกับอ่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะเราก็ได้ได้มีการมาศึกษาเกี่ยวกับการทำแปลงเกษตรแล้วก็การใช้อ่าอ่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะตามพระราชดำริของอ่าพระบาทสมเด็จอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ครับ แล้วก็ในแปลงแห่งนี้นะครับ จะน่าสนใจอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ ตามมาครับ
ค่ะไปเลยค่ะ <laughs>
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเอ่อเราได้รับเกียรตินะครับ จากหัวหน้าศูนย์ทดลองสถานีแห่งนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับหัวหน้าครับก่อนอื่น
ครับครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญให้หัวหน้าแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ กะใช่ครับ
ค่ะ
ครับก็ผมนายเสกสมพระพิชัยนะครับเป็นหัวหน้าสถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่เจ็ดปัตตานีครับก็เรามีหน้าที่เป็นศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับการทางด้านการเกษตรชลประทานนะครับก็มีการศึกษาทดลองการให้น้ำชลประทานที่เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดนะครับแล้วก็วันนี้ที่เรามากันก็คือเป็นแปลงต้นแบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้น้ำชลประทานภายใต้เกษตรอินทรีย์ใหม่และเกษตรปลอดภัยซึ่งเป็นแปลงที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมามาปรับใช้แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรานะครับเราก็ได้มาอยู่กับเกษตรกรนะครับ ที่ได้มีการใช้ชีวิตณสถานที่แห่งนี้นะครับ และได้มีการเอาหลักในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาประจะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเอ่อก่อนอื่นเลยนะครับ ขอทราบชื่อครับ
ชื่อสุเมธรัตนรัตนานุพงศ์ครับ
ขอ อ๋อขอเรียกชื่อสั้นๆเป็นเป็น
เมธครับ
พี่เมธอ่าโอเคค่ะพี่เมฆ
พี่เมฆแล้วกันนะครับโอเค ในส่วนของหลักในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ พี่เมฆได้มีการแบ่งจัดสรรในเรื่องของแบบเอาแบบง่ายๆเลยนะครับในในการใช้ในหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับ
ในสถานที่แห่งนี้ครับ
ก็คือรายได้ผลผลิตแต่ละอาทิตย์ที่เราเก็บผลผลิตจากในแปลงเกษตรที่เราได้ขายออกไป
ครับ
ก็แบ่งจากรายได้ทั้งหมดก็คือแบ่งเป็นสามส่วน
อืมสามส่วน
หนึ่งส่วนออมสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถึงอีกสองส่วนก็คือมาแบ่งใช้จ่ายในของจำเป็นในครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้
และอีกเจ็ดสิบอ๋อค่ะต่อเลย
เป็นทุนสำรองครับ อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งออมครับแล้ว
ครับ ครับนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่รับผิดชอบหน้าที่ในการดูแลแปลงเกษตรแห่งนี้นะครับเอ่อขอทราบชื่อครับเป็น
ชื่อนายอุสมานครับ
ค่ะเรียกว่าเบมันแล้วกันนะคะ
อาได้ ๆ
ค่ะอยากทราบว่าเบมันคิดว่าอ่าปรัชญาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับตัวเบมันแล้วก็คนในสังคมคะ
ก็คือสำคัญนะครับ เหมือนว่าช่วงโควิดนะครับ
ค่ะ
อาหารเริ่มมีการขาดแคลนนะครับ เราสามารถเอาส่วนผลิตในสวนของเราเนี่ยมาใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งรายได้
อ๋อก็คือจากสถานการณ์โควิดก็ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่กับเราใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ ๆใช่ครับ เพราะเรามีเหมือนว่าอาหารของเราเอง
ค่ะ
ไข่ ผัก ใช้กิน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ต่อสังคมนะครับ บางคนนะครับในสังคมก็คือมีที่ดินแต่ไม่มี
อ่า
ไม่มีการทำ
อ่า
ตรงนี้ส่วนมากก็คือจะใช้รายได้จาก
จากที่อื่นมากกว่า
ใช่ เพราะใช่ครับ
จากงานหลัก
เพราะ
ไม่ได้เห็นความ
อะไรอย่างนี้
ใช่
สำคัญถึงตรง
ใช่
ๆใช่ครับ
นี้ อ่า
ตรงนี้ก็มีเป็นการสร้างรายได้อย่างหนึ่ง
อ๋อถ้าเราเรามีความรู้ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราก็จะได้เอาตรงนี้มาเปลี่ยนแปลงที่ดินของเราให้มีรายได้เพิ่มขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใน ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะแล้วแล้วจากเอ่อสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาอ่าเบมันได้มีการอ่าจากเบมันก็คือมีการทำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วมีการเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าจากอ่าจากเหตุการณ์ที่ทำให้เราอยู่บ้านมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้มีการแบบเพื่อน
ครับ ตอนนี้ก็คือได้ทำการปลุก ปลูก
ค่ะ
ผักสวนครัว
เพิ่มขึ้น
ใช่ครับขายบ้าง
อืม
ใช้บ้างครับ
อ่า
ประมาณนี้
โอเคค่ะ
อันนี้ครับนี่ก็เป็นข้อคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ที่ทำการดูแลในแปลงแห่งนี้นะครับครับ
ค่ะ
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่แมนนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นแล้วครับพี่แมนอยากจะทราบว่าพี่แมนในส่วนของการที่ว่าเราจะนำเอาความรู้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้างครับใช่
อ่าอย่างไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ในชีวิตประจำวันที่เราใช้ก็มีปัจจัยสี่ใช่ไหมครับ
อืมครับ
อ่า
ทีนี้ในปัจจัยสี่นี่เราก็มีมันอยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของอาหาร
อืม
ค่ะ
นะครับอ่าที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนะครับ
ครับ
ทีนี้อาหารเศรษฐกิจพอเพียงที่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนตู้เย็นหนึ่งตู้เนาะที่มีทั้งกับข้าวนะมีทั้งอ่าเครื่องอุปโภคบริโภค
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือความสุขทางใจ
ค่ะ
นะครับ ในเมื่อเรามีความสมบูรณ์อยู่ในแปลงแล้ว
ค่ะ
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือความสุขทางใจที่เห็นผลผลิตเอ่ยนะเห็นความสวยงามของอ่าสัตว์เลี้ยงต่างๆ
อา
ที่การเติบโตแต่ละวัน และก็สุดท้ายความสุขของผลผลิตที่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้
อืม
มาให้อ่าดูแลเลี้ยงครอบครัวของเราครับ
อืมครับ
ค่ะ แล้ว ค่ะ ค่ะ ก็ข้อต่อไปนะคะ ก็อยาก อยากทราบว่าเพราะอะไร เอ่อ เพราะอะไรที่เรา ที่เราต้องนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตคะ คิดว่าเพราะอะไรที่ ที่เราต้องเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ มันสำคัญแค่ไหน
อืม มันสำคัญแค่ไหนนะครับ ก็คือเอาชีวิตประจำวันแล้วกันเนาะ ชีวิตประจำวันคนเราก็มีไม่กี่อย่าง
ค่ะๆ ค่ะ
นะครับ มีไม่กี่อย่าง ทีนี้ความสำคัญในชีวิตเนี่ย ก็มีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้ามาก็คือ อ่า เราหนึ่งก็คือในเรื่องของลดในเรื่องของความโลภ
อืม
นะครับ สองก็คือการใช้ชีวิตก็มีเท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็น ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ทุกสิ่งอย่างที่เรามี แต่เราไม่ฟุ่มเฟือย เราสามารถใช้ชีวิตโดยที่ไม่ลำบากและมีความสุขได้นะครับ
ครับเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับพี่
อา
ใช่
อืม
อืม ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับพี่แล้วก็อยากจะรบกวนพี่นะครับเชิญชวนให้กับเอ่อให้เกิดให้ความรู้ในเรื่องให้กับเกษตรกรหรือว่าให้กับคนในสังคมนะครับให้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
หันมา
ก็จริงๆเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไม่ได้จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับการเกษตรอย่างเดียวก็คือไม่ว่าการเงินครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามมีการทำให้เกิดความพอดี
อา
การทำให้การนำความรู้แล้วก็เอาหลักคุณธรรมมาใช้เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยสมดุลมากขึ้น
โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ ๆ ฝึกงานทุกคนที่มาให้ความรู้เพิ่มเติมกับเราวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเลยนะครับละเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นเข้าปากสวนนะครับเราจะเห็นได้ว่าได้มีการแบ่งโซนนะครับเป็นการปลูกเป็นระบบนะครับในเชิงรูปแบบของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ในกับในในส่วนของเกษตรกรนะครับซึ่งเชื่อว่าในการที่เราจะทำสวนในรูปแบบนี้เนี่ยจะทำให้หนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อความมั่นคงในเรื่องของการอยู่ดำรงชีวิตตามตามในรูปในรูปแบบของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับใน เอ่อหลักคำสอนของในรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะใช่ครับอืมท้ายที่สุดนี้นะครับครับเชื่อว่านะครับในวันนี้เราก็ได้มีได้รับความรู้นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมากพอสมควรนะครับได้รับการบรรยายจากวิทยากรท่านก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงท่านหัวหน้าด้วยนะครับเอ่อสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อท่านเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆแล้วก็หัวหน้าด้วยนะครับที่ได้รับเกียรติมาทำการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ